สวัสดีนะคะ วันนี้มีเทคนิคดีๆจะมาแนะนำค่ะ ในการเพิ่มยอดวิววิดีโอนะคะ จะช่วยเปิดการมองเห็นของโพสต์วิดีโอของเพื่อนๆอีกด้วยนะคะ เพื่อนๆท่านใดอยากเพิ่มยอดวิววิดีโอดูเทคนิคนี้ตามไปได้เลยค่ะ วิธีการง่ายๆเข้าสู่เว็บไซต์คลิกลิงก์จากด้านล่างกันมาได้เลยนะคะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social นะคะ ตรงนี้จะเป็นบริการนะคะ สามารถมาตรวจสอบบริการได้กันตรงนี้เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นการสมัครเข้าใช้งานนะคะ เพื่อนๆท่านใดยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลย ใส่ข้อมูลให้ครบถ้วนนะคะ และกดติ๊กตรงนี้กันได้เลยค่ะ กดสมัครกันไปได้เลย หรือสมัครผ่านลิงก์ Google ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ เชื่อมต่อเมลกันได้เลย แต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่เคยล็อกอินกันไว้แล้ว สามารถย้อนกลับเพื่อเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าใช้งานกันด้านในได้เลย ไปที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะมีแพลตฟอร์มและหมวดหมู่บริการอยู่นะคะ ก็สามารถเลือกดูบริการกันไปได้เลยนะคะ มีอยู่หลากหลายบริการเลย แพลตฟอร์มตรงนี้นะคะ ด้านบนสุดตรงนี้เลยเลือกเป็น Facebook หมวดหมู่บริการตรงนี้ค่ะ เลือกเป็นเพิ่มยอดวิวนะคะ เพิ่มยอดวิวจะอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นตรงนี้นะคะ ในส่วนบริการด้านในค่ะ มีถึงสามบริการด้วยกันนะคะ ขอเลือกเป็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเก้าตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นลิงก์นะคะ ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ ลิงก์ตัวนี้เลือกวิดีโอที่ต้องการจะใช้บริการกันได้เลยนะคะ ขอเลือกวิดีโอสักครู่หนึ่งนะคะ ขอเลือกเป็นวิดีโอนี้นะคะ คัดลอกลิงก์และนำไปวางกันได้เลยค่ะ
ตติ
ยอดเดิมอยู่ที่สามสิบแปดนะคะ ปริมาณตรงนี้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยใส่กันไปหนึ่งร้อยนะคะ ในราคาหนึ่งบาทกดสั่งซื้อกันไปได้เลยค่ะ ทางระบบเด้งมาได้รับการสั่งซื้อแล้วนะคะ รอยอดขึ้นกันสักครู่หนึ่งค่ะ ไปดูหน้าประวัติการสั่งซื้อกันก่อนนะคะ แถบนี้จะเป็นแถบหน้าประวัติการสั่งซื้อค่ะ จะเป็นออเดอร์ทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว เพื่อนๆสามารถย้อนกลับดูรายละเอียดกันได้เลยนะคะ ทุกออเดอร์ก็จะอยู่หน้านี้นะคะ พร้อมกับรายละเอียดค่ะ ในหน้าช่องทางการเติมเงินตรงนี้นะคะ มีถึงสามช่องทางกันเลยค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ จะเป็นตัวสแกน คิว อาร์ Code ได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ True Money Wallet และคริปโตนะคะ คริปโตตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านใดโอนเงินจากต่างประเทศง่ายดายที่สุดเลยนะคะ ไปดูแนะนำเพื่อนกันค่ะ ในตัวแนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดมีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น และอื่นๆนะคะ เลือกหมวดหมู่กันได้เลยค่ะ และนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ เลขออเดอร์ที่มาจากหน้าประวัติการสั่งซื้อนะคะ ส่งรูปได้ด้วยส่งตัวกันไปได้เลย และรวดเร็วที่สุดเลยก็แอดไลน์ตรงนี้เข้าไปได้เลยค่ะ กดเข้าไปด้านในได้เลย แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่สนใจในบริการสามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลย ทุกๆการเติมเงินของเพื่อนๆนะคะ เราจะได้รับโบนัสถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ซีรีส์จีนตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดก็เติมยอดเงินที่เกิน ห้าร้อย แล้วนะคะ ก็สามารถดูซีรีส์ได้ฟรีๆเลยนะคะ ได้หลายร้อยเรื่องเลยค่ะตรงนี้ ยอดการคืนเงินตรงนี้นะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ได้รับการคืนเงินมานะคะ อยากรู้ยอดเงินก็สามารถมาตรวจสอบได้ที่หน้านี้เลยค่ะ ในบริการนะคะ ไปดูบริการกัน บริการตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการและทุกๆแพลตฟอร์มก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ สามารถมาตรวจสอบกันได้เลย ด้านขวามือตรงนี้จะเป็นรายละเอียดนะคะ สามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้เช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดวิววิดีโอได้เพิ่มขึ้นกันมาแล้วนะคะ เพิ่มขึ้นได้ไวมากๆเลย เพื่อนๆท่านใดนะคะ สนใจในบริการนี้ค่ะ กดผ่านลิงก์กันไปได้เลย การใช้งานง่ายยอดขึ้นไวราคาก็ถูกมากๆเลยด้วย ลองไปเลือกดูรายละเอียดเลือกใช้งานกันนะคะ